กองเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม คุยโวโอ้อวด ว่ากัปตัน 4T ทรานทิทานทุย มีฝีมือเหนือกว่ากัปตันบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราลองเทียบปอนด์ต่อปอนด์ใครจะเก่งกว่ากัน วันนี้ช่องข้างสนามจะพาไปเทียบฝีมือและผลงานของกัปตันทั้งสองทีมชาติ เพื่อตอกกลับกองเชียร์ชาวเหงียนให้หน้าหงอยกันในวันนี้ครับ สำหรับวงการวอลเลย์บอลหญิงในย่านอาเซียน ที่เรียกว่าเป็นเบอร์ 1 และเบอร์ 2 ในย่านนี้ คงจะหนีไม่พ้นคู่รักคู่แค้นในวงการกีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเรายังคงเป็นเบอร์หนึ่งในภูมิภาคนี้ เพราะมีอันดับโลกการันตีที่เหนือกว่า โดยทีมตบสาวไทยของเรารั้งอันดับที่ 18 ของโลก มีอยู่ 171.66 คะแนน ส่วนทีมตบสาวเวียดนามอยู่ในอันดับที่ 28 ของโลก มี 136.75 คะแนน ห่างกัน 10 อันดับนะฮะ ที่สำคัญในด้านของผลงาน ทีมตบสาวไทยของเราก็ยังดูเหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นการได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอย่าง VNL หรือแม้แต่ชิงแชมป์โลก ซึ่งทีมชาติไทยของเราก็มีชื่อในรายการ World Class เหล่านี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะหลุดฟอร์มพ่ายให้กับทีมชาติเวียดนาม ในการแข่งขัน CV League ที่ผ่านมาที่บ้านเวียดนามก็ตามนะฮะ แต่สุดท้ายแชมป์รายการซีเกมส์ 2025 ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ ทีมตบสาวไทยของเราก็ยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนามไว้ได้อีกครั้ง ซึ่งแม้ว่าทีมตบสาวเวียดนามจะพัฒนาทีมขึ้นมาเบียดลุ้นแชมป์ซีเกมกับทีมชาติไทยได้อย่างสนุกสูสีคู่คี่มากขึ้น เรียกว่าหายใจรดต้นคอทีมชาติไทยก็ตามนะครับ โดยความภาคภูมิใจของบรรดากองเชียร์ชาวเวียดนามที่สุดมั่นหน้า เรียกว่าบรรดาผู้ทำไร่มันสำปะหลังเป็นอาชีพอย่างชาวเหงียน ยกให้กัปตัน 4T ทรันทิทันทุย กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม มีฝีมือที่เหนือกว่ากัปตันชัชชุอรโมกศรีของทีมตบสาวไทย ซึ่งก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นของทั้งคู่กันก่อนนะครับ สำหรับกัปตันชัชชุอรโมกศรีกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สาวบุรีรัมย์คนเก่งวัย 26 ปี บุ๋มบิ๋มนั้นสูง 180 เซนติเมตรนะฮะ บุ๋มบิ๋มนั้นกระโดดได้สูง โดยมีจุดตบอยู่ที่ 302 เซนติเมตร และมีจุดบล็อกอยู่ที่ 298 เซนติเมตรนะฮะ ปัจจุบันสังกัดสโมสรวิกตอรินะฮิเมจิ สโมสรใน SV League ประเทศญี่ปุ่นครับ ฟากฝั่งของกัปตันทีมชาติเวียดนาม ทรันทิทันทุย เธอนั้นปัจจุบันอายุ 28 ปี แต่สูงถึง 193 เซนติเมตร เรียกว่าสูงตระหง่านง้ำค้ำเน็ตกันเลยทีเดียว โดยทรันทิทันทุยมีจุดตบสูงมากอยู่ที่ 320 เซนติเมตร มีจุดบล็อกที่สูงถึง 310 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันสังกัดสโมสรกุนมะกรีนวิงส์ใน SV League ประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งแน่นอนว่ากองเชียร์ทีมตบสาวเวียดนามก็เริ่มเคลมกันแล้วนะครับว่ากัปตันทีมชาติเวียดนามอย่างทรันทิทันทุยมีความสูงที่เหนือกว่ารวมไปถึงมีความสามารถที่ดีกว่ากัปตันบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราแต่แอดไม่คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะบุ๋มบิ๋มของเรานั้นก็มีฝีมือสุดยอดเหมือนกันเรามาไล่ดูทีละความสามารถกันเลยทั้งการตีบอลการบล็อกการเสิร์ฟการรับบอลรวมไปถึงผลงานส่วนตัวและผลงานทีมชาติของกัปตันทั้งสองชาติกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่การตีบอลก่อนนะครับสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเรามีความโดดเด่นในการตีบอลที่ชาญฉลาดทั้งการบิดข้อมือในการตีบอลการตีหนีบล็อกการตีทัชเอาคะแนนการหยอดการตีบอลแก้หรือแม้แต่การตีบอลหนักฝ่าบล็อกก็ทำได้ดีมากนะฮะถึงแม้ว่าชัชชุอรโมกศรีจะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซึ่งในช่วงนี้เธออาจจะไม่ได้ลงพลังในการตีบอล 100% นะครับแต่หากเป็นช่วงที่กัปตันชัชชุอรฟิตเต็มร้อยแล้วก็เธอจะมีการตบหนักให้กระอักปอดสุดยอดประหลอดแตกได้เหมือนกันนะฮะในส่วนของทันทิทันทุยกัปตันทีมชาติเวียดนามก็โดดเด่นในเรื่องของการตีหนักตีฝังเน้นการตีบอลที่รุนแรงเฉียบคมเป็นหลักทั้งบอลหัวเสาและบอล3เมตรหากมือเซตบอลเข้ามือของ 4T แล้วก็จะกระโดดอัดจัดไม่ยั้งสร้างความกดดันให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากทีเดียวนะครับซึ่งในส่วนของการตีบอลนี้แอดให้คะแนนพอๆกันนะฮะเพราะชัชชุอรของเราโดดเด่นในเรื่องของการตีบอลที่ฉลาดมีความหลากหลายแต่ทันทิทันทุยจะโดดเด่นในเรื่องของความหนักหน่วงก็ดีคนละแบบนะครับมาดูในส่วนของการบล็อกกันบ้างซึ่งทั้งคู่ก็ทำได้ดีพอๆกันนะฮะทั้งการกระโดดเอื้อมบล็อกทั้งการจับบล็อกก็ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่แต่ทันทิทันทุยจะได้เปรียบตรงที่เธอนั้นมีความสูงมากกว่านั่นเองนะครับมาดูกันที่การเสิร์ฟทั้งคู่ก็ทำได้ดีพอๆกันนะฮะสามารถเสิร์ฟกดดันคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีในส่วนนี้ให้เสมอกันนะฮะมาดูในส่วนของการรับบอลกันบ้างในการเล่นเกมรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะหากชัชชุอรโมกศรีของเราไม่มีอาการบาดเจ็บฟิตเต็มร้อยบุ๋มบิ๋มจะถูกจัดให้เป็นเบอร์หนึ่งในการรับบอลเสิร์ฟรวมกับลิเบโรของทีมอย่างแน่นอนหากบอลมาแบบไม่โหดจนเกินไปการันตีได้เลยนะครับว่าบุ๋มบิ๋มนั้นสามารถรับเปิดแถมรับจบได้แบบสบายหายห่วงเลยนะฮะแต่ในส่วนของ 4T หรือว่าทันทิทันทุยทักษะการรับบอลไม่ใช่จุดเด่นของเธอนะครับเพราะทันทิทันทุยนั้นส่วนใหญ่โค้ชเวียดนามจะเน้นให้เปิดเกมบุกมากกว่าเพราะเธอนั้นเป็นตัวทำสกอร์เป็นหลักไม่เน้นการรับบอลเพราะต้องเก็บพลังไว้ขึ้นตีทำคะแนนเป็นส่วนใหญ่ในส่วนของการรับบอลหรือการเล่นเกมรับก็เป็นกัปตันบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเหนือกว่าทันทิทันทุยในส่วนนี้นะฮะและอีกหนึ่งสิ่งที่กัปตันชัชชุอรโมกศรีเหนือกว่ากัปตันทันทิทันทุยของเวียดนามอย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือผลงานในระดับชาติและในระดับนานาชาตินั่นเองนะฮะโดยผลงานส่วนตัวของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนั้นรับรางวัลมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมในรายการยุวชนชิงแชมป์เอเชียตั้งแต่ปี 2014 โน่นเลยนะครับจนได้เข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่ รวมไปถึงรางวัลตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมทั้งรายการเยาวชนหญิงชิงแชมป์อาเซียนและชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะฮะรวมไปถึงตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมในรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียอีกด้วยนะฮะนอกจากนี้บุ๋มบิ๋มยังเคยได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าในรายการชิงแชมป์เอเชียมาครองด้วยนะครับชัชชุอรโมกศรีของเรานั้นติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2014 โดยตอนนั้นเธออายุแค่ 15 ปีเท่านั้นเองนะครับเคยพาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่คว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียมาแล้วเมื่อปี 2023 ซึ่งในปีนั้นเวียดนามได้แค่อันดับที่ 4 นะฮะนอกจากนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรียังเคยพาทีมตบสาวไทยของเราผ่านเข้าไปเล่นในรายการระดับนานาชาติได้อย่างต่อเนื่องทั้งรายการเนชั่นลีกหรือ VNL นะครับรวมไปถึงรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็เคยสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาแล้วเรียกว่าบุ๋มบิ๋มนั้นเป็นผู้เล่นที่มากด้วยประสบการณ์และเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าของทีมตบสาวไทยที่ทีมชาติไทยเราจะขาดไม่ได้ในเวลานี้นะฮะในส่วนของทันทิทันทุยกัปตันทีมชาติเวียดนามเธอเคยได้รับรางวัลส่วนตัวมากพอตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมในการแข่งขันวอลเลย์บอลของสโมสรภายในประเทศรางวัลหัวเสายอดเยี่ยมรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในปี 2021 นะครับรวมไปถึงทันทิทันทุยนั้นยังพาทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์ AVC Nation Cup 2025 ที่จัดโดยสมาพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะฮะนอกจากนี้เธอยังพาทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์ CV ลีกในสนามที่ 2 ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพโดยการเอาชนะทีมชาติไทยนั่นแหละครับแต่ในแมตช์นั้นบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราไม่ได้ลงนะครับเนื่องจากยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่สำคัญในแมตช์นั้นทีมชาติเวียดนามมีเหงียนถิบิดเตียนหรือตู้เย็นลงประจำการในหัวเสาเป็นอีกหนึ่งอาวุธหลักนะครับแต่ในส่วนที่กัปตันทีมชาติเวียดนามยังไม่เคยทำได้เลยก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไม่เคยพาทีมคว้าแชมป์เอเชียได้เลยดีที่สุดก็ได้แค่อันดับ 4 เท่านั้นรวมถึงทีมชาติเวียดนามเองก็ยังยอดเยี่ยมไม่พอยังไม่ได้สิทธิ์ลุย VNL หรือ Nation League สักครั้งเลยนะครับรวมไปถึงในรายการชิงแชมป์เอเชีย 2025 ล่าสุดที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพทีมชาติเวียดนามก็ตกรอบแรกแพ้รวด 3 นัดทำได้เพียงอันดับที่ 31 ของรายการนะครับและที่สำคัญในรายการซีเกมส์ 2025 ล่าสุดทีมชาติเวียดนามก็พ่ายทีมชาติไทยไปแบบเฉียดฉิว 3-2 เซตสวมบทพระรองไปอีก 1 ปีโดยในรายการวอลเลย์บอลหญิงซีเกมทีมชาติเวียดนามยังไม่เคยคว้าแชมป์สักครั้งเดียวเลยนะฮะซึ่งนับไปนับมาแล้วในส่วนของผลงานทั้งส่วนตัวและของทีมชาติก็ถือได้ว่ากัปตันทีมชัชชุอรโมกศรีของเราชนะขาดทันทิทันทุยของเวียดนามนะฮะซึ่งกัปตันชัชชุอรนั้นพาทีมชาติไทยของเราคว้าทั้งแชมป์ซีเกมเหนือทันทิทันทุยคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียและพาทีมชาติไทยเล่นในระดับนานาชาติอย่าง VNL หรือ Nation League รวมไปถึงรายการชิงแชมป์โลกอีกด้วยนะครับ ซึ่งดูแล้วทันทิทันทุยกัปตันของทีมชาติเวียดนามคงต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากที่จะพาทีมตบสาวเวียดนามก้าวขึ้นมาทาบรัศมีทีมชาติไทยถึงแม้ว่าในช่วงนี้ทีมชาติเวียดนามจะพัฒนาทีมขึ้นมาสู้กับทีมชาติไทยได้อย่างสูสีก็ตามและเป็นหน้าที่อันหนักอึ้งใหญ่หลวงที่ทางกัปตันทีมชัชชุอรโมกศรีจะพาทีมตบสาวไทยของเราถีบยับขยับหนีทีมชาติเวียดนามขึ้นไปอีกขั้นให้ได้ด้วยการพาทีมชาติไทยสร้างผลงานให้เยี่ยมยอดและดียิ่งขึ้นในรายการ VNL 2026 ที่จะมาถึงในปีหน้าหากทีมตบสาวไทยของเราทำผลงานได้เป็นอย่างดีเชื่อแน่ว่าสาวกกองเชียร์ทีมชาติเวียดนามคงจะไม่กล้าเผยหน้ามายกให้กัปตัน 4T ทันทิทันทุยมาเทียบกับกัปตันทีมชาติไทยของเราอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรได้ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมตบสาวไทยของเราต่อไปนะครับคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นเป็นประการใดคิดว่ากัปตันทีมของเรากับของเวียดนามใครมีฝีมือเจ๋งกว่ากันคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องข้างสนามโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับ